ตัวนี้ค่ะเป็นแคลเซียมค่ะจะเพิ่มในเรื่องเรื่องของมวลกระดูก
อา
แต่อันเนี้ยค่ะมันมันคือสุดยอดหมายถึงว่ามันคือสุเขาเรียกว่าเป็นอเวนเจอร์
ครับ
เรียกว่าเป็นอเวนเจอร์ดีกว่าว่ามันทำงานเป็นเป็นแบบเป็น
อะฮะ
tag team แล้วพอทำงานปุ๊บเนี่ยค่ะมันก็จะช่วยทำให้มวลกระดูกเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
โอเค ครับผม
ค่ะ
ส่วนอันเนี้ยค่ะก็จะเป็นตัวโปรจอยตัวโปรจอยเนี่ยค่ะก็คือถ้าเทียบกันนะคะมันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็น complex เอาละเป็นวิชาการละมันเหมือนเป็นการรวมตัวกัน แล้วก็สามารถที่ทำให้เหมือนมีเขาเรียกว่าเพิ่มในส่วนของโปรตีนในเข่าได้มากยิ่งขึ้น
ครับ
คนที่ออกกำลังกายหนักๆ หรือว่าคนที่ชอบไปออกกำลังกาย
ครับ
รวมทั้งคนที่ต้องนั่งท่าแบบ นึกออกว่าทำงานอ่ะห้อยขานั่งรถไกลๆ หรืออะไรก็แล้ว แต่หรือแม้แต่สายบุญ สายบุญจะต้องไปนั่งพับเพียบ
อา ใช่
ตัวเนี้ยไอ้ท่าทางที่เราใช้ในชีวิตประจำวันต่าง ๆ เหล่านั้นอ่ะมันจะทำให้เอ่อน้ำในเข่าเราแล้วกระดูกเราเนี้ยมันมันเสื่อมเร็วกว่าปกติ
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตัวนี้สามารถช่วยได้ดีมาก
ผม
ๆ เลยนะ ลองมากับตัวแล้วบอกแล้วว่าเป็นคนที่ใช้แต่ของดีๆ ชีวิตเนี้ยฉันกล้าลงทุนทุกอย่างที่เอาใส่ในปากของกินต้องอร่อย ของที่เข้าไปในเนี้ยต้องรักษาจริง ๆ บำรุงจริง ๆนะ
ครับ
คุณจะได้ตัวนี้นะคะ UNC Calcium หนึ่ง กระป๋อง
ครับ
อ่าหนึ่งกระปุกนะคะ และคุณจะได้โปรจอยอีก หนึ่ง กระปุกนะคะสองอันนี้ต้องกินควบคู่กันวันละเม็ดสองอันนี้กินได้นาน หนึ่ง เดือนนะจ๊ะวัน
ค่ะ
ครับผม
นี้เนี่ยสองอันนี้เปล่าๆนี่ปกติก็ สามพัน บาทแล้ววันนี้ไม่ต้องจ่ายจ่ายเพียงแค่
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเราแถมอะไรให้อีก เราแถมหมอนไฮไฮโซ
หมอน
อา
โอมาสหนึ่งใบนะคะ
ครับ
แล้วก็นี่
และแถมถุงนี้อีกนะจ๊ะถุง
กระเป๋าผ้าด้วย
ถุงผ้าน่ารักมาก
ถุงถุงผ้าน่ารัก หมดนี่ราคา สี่พัน บาทนะคะ
ค่ะ
วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะเพียงแค่
ครับผม
add ไลน์นะคะ at sign unc dot health นะคะหรือโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ข้างหน้า
ครับ
หรือสแกนตรงนี้ คิว อาร์ code และเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ
ครับเอาละ
ค่ะ